สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ แม่นี่สมมาเด้อครับเด้อครับที่มีเพิ่น งัวสมไว้เนาะครับแม่นี่เพิ่นอยู่ฝูงมา เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ นะครับบ่อยากให้ลูกกินนมนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ลูกแรกครับนี่ลูกที่สองอยู่ในท้องเนาะครับเนาะ หัวแม่ลูกคมนี่ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยนะครับเด้อ คนครับจีบเรียบจีบเท่าคน ทรงลูกแดงเป็นแดงแหละครับงัวบดบดแนวนี่คุณนะครับ ตัวลูกเป็นแดงเป็นแดงเนาะครับเนาะ ความแดงนี่บ่อายตัวได้ครับ ตัวลูกที่สมไว้ในท้องเนี่ยกับพอพันธุ์ตัวเดียวกันนะครับเด้อกับตัวใหญ่เพิ่นเนี่ยเนาะครับเนาะ งัวอยู่ฝูงม้าครับผม เป็นงัวสดๆอยู่นะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลล่ะครับแนวนี่ ทรงลูกแดงๆเข้มๆแนวนี้ก็ได้การนะครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ได้หลายคนมักเนาะครับเนาะงัวทรงลูกแดงๆดีๆแนวนี้ ซื้อสองได้สามเนี่ยเปิดไว้เบาๆเด้อครับเด้อ เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ เบาแสนเบาแล้วครับเนี่ย ในราคาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าครับผม จากคลิปฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ คนครับเงาหางคนใหญ่ เป็นงัวเขาหลุนธรรมชาติครับแม่นี่ได้การดีอยู่เนาะครับเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเชื่องดีอยู่นะครับเด้อ มันไม่อยากให้ลูกเสวยนมหรอกเนาะครับเนาะไม่อยากให้ลูกกินนมหรอกครับนี่ นะครับตัวลูกคน มีลูกเดียวเหรอครับน้ำนมหวานเนาะครับเนาะ ไม่อยากให้ลูกกินนมหรอกครับ ความสูงแม่เพิ่นก็เฉียด แต่แตะแม่แม่ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ บวกลบนิดหน่อยครับผมถ้าบวกกับกับบ่ได้นะครับเนาะถ้าลบก็ลบบ่ได้ครับแม่นี่ ย้ำราคาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็เรียกร้องมา หลายหม่องหลายบอนเนาะครับเนาะโอ้ยเปิดราคาก็เปิดดูดูแน่เพิ่นว่า เปิดบ่อยๆแน่เพิ่นว่า นี่ครับโคมนี่นะครับเด้อ ซื้อสองได้สาม ในราคาเจ็ดหมื่นห้าพันแถมส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานอีก เบิดเท่านั้นครับทางถึก ว่ามันถึกซื่อๆเนาะครับเนาะแถมส่งให้ฟรีอีก ได้งัวแม่ลูกลูกแม่ขยายสายขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วครับแนวนี่ เบิดเท่านั้นครับทั้งขยายพันธุ์ได้เร็วเนาะครับเนาะเพราะว่าลูกตัวแรกคนก็เป็นตัวแม่ครับผม เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอีกเพราะว่า เพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ นี่ครับลูกตัวแรกเพิ่น ลูกตัวที่สองกับพุ่นนะครับอยู่ทางในในท้องแล้วครับเนาะ เบอร์ถกเบอร์โทรฮั้วเฉ่าเย่าก็สิ วางไว้ใต้คลิปให้แล้วครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาก็ด่วนครับผม ถามว่าราคาต่อรองได้บ่ส่งให้ฟรีซื่อๆบ่ต่อรองได้บ่ ได้คือเก่าครับผม ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้เนาะครับเนาะแล้วแต่ เอฟ ซี แล้วแต่แฟนคลับสิต่อเด้อครับเด้อ แต่ว่าในด้านส่งฟรีนี่ยืนยันคือเก่าครับผม ส่งฟรีเนาะครับเนาะคือ เอฟ ซี ทางขอนแก่นไปส่งให้เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ ยืนยันให้แน่ได้ว่าจ้า ฮั้วเฉ่าเย่าก็ยืนยันให้ทันทีได้เนาะครับเนาะบ่เกี่ยงครับผมฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ ง่ายๆนะครับ เอฟ ซี เรียกร้องมาฮั้วเฉ่าเย่าก็มีหน้าที่จัดให้ครับผม ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับแม่นี่ ชัวร์ๆจากฮั้วเฉ่าเย่าแล้วครับเด้อ เวิร์บเพิ่นนะครับจิมีเพิ่นเริ่มบวมแล้วครับ เอาละครับมาเบิ่งอีกแม่หนึ่ง แม่นี่ก็ ด่วนๆนะครับเด้อออกสไตล์ประมาณไทยไทยเฮานะครับนี่ไทยกลางเฮาไปหาใหญ่นะครับเนาะบันไทยใหญ่ครับเพิ่นนะครับบันไทยเพิ่น ผายเป็นผายกว้างเป็นกว้างครับผม นี่นะครับตัวลูกเพิ่น เชื่องดีนะครับตัวลูกเพิ่นแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเนาะ ใบได้จับได้รูปได้คำได้สาวสำน้อย เนาะตีจักบาทก่อนครับ ตัวนี้อีกเบิ่งตัวนี้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะสำหรับ ตัวนี้นะครับเด้อฝากถึง เอฟ ซี ทางโคราชครับผม มักงัวโครงสร้างใหญ่ๆบดบด แข้งขาคอเข้าดำๆนะครับเนาะ สีแดงเข้มๆ เอฟ ซี ทางโคราชสนใจเนาะครับเนาะมักว่าท่านขันงัวออกเดี๋ยวนี้ครับผม จังถักมาโทรมาเด้อครับเด้อถ้ามักตัวนี้เนาะครับเนาะ ผสมไปแล้วครับนี่แม่นี่ แต่ว่ายังบ่ทันเช็คท้องนะครับเด้อ เป็นงัวออกลูกกระทบนะครับ ออกลูกกระทบเต็มเต็มเลยนะครับเนาะพูดนะครับจริงมีเพิ่นเงาหางเพิ่น งัวจึงเชื่องดีนะครับเนาะ แวบลงมาพี่แล้วครับ <coughs> ความสูงร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะแม่นี่ การันตีได้ครับผมร้อยหกสิบบวกเหรอครับ ความใหญ่ความยาวความสูงกับบ่อายตัวได้คือกันครับแม่นี่ก็ได้ ยังถักมาโทรมาเนาะครับเนาะ แวบพุ่นครับ ความใหญ่ความยาวความสูงเพิ่น บ่อายเจ้าได้เนาะครับเนาะเฉดสีกับบ่อายเจ้าได้คือกันครับแม่นี่ ขึ้นมักอยากได้โทรมาครับผมผสมไม้ทองแรกได้ครับนี่ งัวทรงเขาซื่อๆเนาะครับเนาะ ขันงัวบ่มีเขาก็นี่แหละครับสิเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ถ้างัวทรงเขาก็สิเป็นแบบนี้แหละครับผม น้องไปเบิ่งอีกแม่นึงครับผมเพิ่งได้ลูกตัวแรกก็ทรงเขาคือกันไปเบิ่งน้ำกันครับ นั่นแหละครับงัวทรงเขาก็สิเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมขึ้นมาอยากได้ตัวใดก็ทักมาโทรมานะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ เอา งัวน้อยกินเอดินครับบ้านนี้